อัง
เอามึงก็ได้เคลียร์ดิกรรมการเริ่มเกม
เฮ้ย นี่มันบล็อกใช่โลสองหมดเลยนี่หว่า
เออบอลกิโลสอง
กิโลสอง
นี่ครับ
บล็อกโลสองหมดทุกตัวเลย
บอลคือหลัง
เออ
ไอ้กิโลสองหมดเลยเหรอ
ใช่
เออมาเล่นด้วยกันนี่
ใช่
เออปล่อยมาเล่น เต็มที่โชว์เต็มที่เลย
อย่าสลู
เจ็บห้ามกลับ
พี่โชคไปไหน
เหนื่อยห้ามออก โชว์คนดอกบอลเล่นอยู่มั้ง
ไม่ไม่พี่พี่โชคอะไม่ใช่โชค
อ๋อมันไม่เล่นแล้ว เฮ้ยสวย
มึงอยากกันที่ไหนบอลอยู่เขาละ
เออ
นี่ได้แล้วจังหวะเซฟเห็นไหมถ้าคนแพนกล้องเป็นอ่ะ
ดีดีขนาดที่มันไม่แพ้จังหวะที่ผมโดนชน จานบ้างจาน
ไม่ให้ใจ
จานบ้างจาน
เออจานเกะกะ
เฮ้ย บอ
เฮ้ยเอาดีเอาดี
เฮ้ย
เฮ้ยกระดกกระดก
เกือบเข้า อืมสลับสลับไอ้ตอง
อ๋อ เฮ้ย
สวยน้อง
ทีนี้ออกมากล้าเล่น
เดิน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  เต็มที่
เฮ้ยทำไม
แบงแบงแบงขวดแล้ว
ทำไมตอนกูเล่นมันไม่มีคนมาแพนกล้องแบบนี้บ้างวะ แล้วมันมีคนแพนกล้องเนี่ยแม่งได้จังหวะกูหลาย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 ช็อตเลย
ไม่ร้อนแล้วบอกเลยลงไปเล่นสบาย
อุ้ย อุ้ย
เปิดมุมจากฝั่งทีมจ่าท็อปเนาะ
จานยกที่สูง
เฮ้ย
ครับก็ตัดมาที่
โอ้ยจาน
ไม่ไม่ลงเมงลงเมง
จาน
เจ็บข้อมือ
ไป ไป
เจ็บข้อมือ
ไป ไป กูไม่ได้เป็นชุดละ
ไว้ครับดอกนี้ นะครับ เขาลืมแก ไปแล้วได้บอลมาติดไปที่รวมเพื่อนนรัน รวมเพื่อนเบอร์สิบแปดสิบแปดได้ลูกสิบแปดได้ลูกไหลมาหา หาพี่อ้วนเราไปติดตามติดตามบอลมาอยู่ยังทันอยู่นะครับ ตามติดมองหาเพื่อนไหลไปหาไม่ใช่เจไม่เจลองจังหวะหนึ่ง
เนี่ย ไอ้เหี้ยทำไมทำไมมันไม่มีคนกล้าพลิกเหมือนพี่คนนี้บ้างวะ
เอาบึงคืนซ้ายคืนขวา
พี่คนนี้ไม่กล้าพลิกเล่นดีชิบหาย
แทงมาเพื่อนไม่ถึงกลับไปด้านข้างในเอาตักประตูไป ถึงที่หลวงพ่อลันแต่บอลตกอ่าไม่ได้ทุ่มแล้วกลายเป็นทุ่มของเก่าลืมแก่
เดินเดินเดินตัวท้ายแล้วเฮ้ย
รบกวน ประชาสัมพันธ์ครับเยี่ยมครับเยี่ยม
สวย ถึงนะถึงถึง
บันทึกตัวนะครับ ฝากชมรม ขึ้นไปครับบอลยังอยู่ที่เขาลืมแก
นี่เลยเจ๊
ไม่ใช่เจไม่ใช่เจ โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายขวาตายเพื่อน
แว่นขึ้นมาอย่าง
ได้ฟาวครับลูกนี้ เดี๋ยวที่ห้าสองทางฟาวพี่เจ
ทันโอมทันทันโอมทัน
ก็เป็น
อย่าลืมดู
ไปไปลื่น
โอเคครับลูกทุ่มของรวมเพื่อรัน
ไปน้องไปแกเลยเสียแล้ว
เรียบร้อย
อยู่เจ็ดมองหาเพื่อนรู้ทุ่มใครทุ่มยาวขึ้นไปไปถึง คอสไม่ข้ามเบอร์เก่าลงแก่สี่สามสามยังคลองบอลอยู่ เอายังเล่นอยู่ครับไม่มีเสียงนกหวีดครับเล่นต่อไปครับ
โอ้ไม่ไร
สาดคอนไปครับไปถึงพี่โยโย่ไปหาพี่หาพี่หมวดพี่หมวด
เฮ้ย
พี่หมวดเด่นเบอร์สามเจ็ดลูกเข้าซ้ายข้ามข้างตะข่ายไปครับ
โอ้จับบอลโอ้บอลแรก
แกอายุห้าสิบหก
ไปหาพี่ หาพี่หมวดพี่หมวด พี่หมวดเด่น เบอร์สามเจ็ดลูก เข้าซ้าย ข้ามข้ามตะข่ายไปข่ายไป
ครับ ปีเบอร์สามเจ็ดเสื้อแดงนี่ครับของรวมเพื่อแลนด์
นี่ครับพักครึ่งสกอร์เท่าไหร่ นี่ครับหนึ่งศูนย์ Tiw sneaker โดนไปหนึ่งเม็ด
ครับเริ่มจากประตูของเกาลืมแกมาโดยเมสซี่เจเจ โยกหนึ่งโยก